อันนี้ถอดน็อตเดิมออกนะครับ ถอดพักเท้าออกทั้งสองข้างนะครับ นะฮะ พลิกสองข้างเลย อันนี้คือฝั่ง
ซ้ายครับ
ซ้าย ข้างล่างนี้ อันนี้คือฝั่งขวา โอเคครับแล้วก็ประกอบเข้าไป เป็นน็อต M8 รองแหวนนะครับด้านใน แล้วก็เอาพักเท้าสวม ตามรูปเลยนะครับเอามาใกล้ๆมาใกล้ๆ ประมาณนี้ โอเค ตัวโน้นเหมือนกันนะครับ แหวนใส่ ด้านในนะครับอันนี้อะแดปเตอร์ฝั่งคันเกียร์นะครับใส่ประมาณนี้นะครับ เข้าไป ติดตั้งไม่ยากครับ พอเราขาตั้งมานะครับหูฝั่งโน้นเราใส่ไปก่อนเนาะ ใส่เข้าไป แล้วก็ เอาหูฝั่งเบรกมาใส่ครับตามรูปมัน เป็นอย่างนี้นะครับ จะมีอะแดปเตอร์อยู่ โอเคใส่ตั้งไปเลย น็อต ใส่น้ำยากันคลายก่อนนะครับ ทุกตัวนะครับ แล้วก็จุดหมุนของ ขาตั้งให้ใส่จระบีเข้าไปด้วยนะครับ ทั้งสองจุดทั้งสองฝั่ง อันนี้เป็นการ test การติดตั้งคร่าวๆนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นลองโยกขาตั้งดูนะครับเผื่อบางทีมันบิดนะครับ มันจะฝืดนะฮะ ต้องโยกดูด้วยนะครับ หมุนที่เกี่ยวสปริงนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะ เอารูใหญ่ใส่ด้านบนเกี่ยวกับหูอะแดปเตอร์ ลักษณะการเกี่ยวครับจะมาอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาเลย ดึงเอาขาตั้งขึ้นมาไม่ต้องงอลง นะฮะ ตอนนี้นะครับ
ลองโยกดู
ครับตัวขาตั้งมันจะมี stopper อยู่นะครับ stopper ตัวนี้มันจะช่วย กันไม่ให้ขาตั้งข้างติดนะฮะลองเอาขาตั้งข้างขึ้น ไม่ให้ชนขาตั้งข้างนะครับ ตามนี้นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ไม่ให้กระแทกกับ ขาตั้งข้างนะครับ ตอนขึ้นขาตั้งคู่ ต้องเอาขาตั้งข้างลงก่อนนะครับถึงจะยกขาตั้งคู่ขึ้นได้นะฮะ ขาตั้งคู่ KLR 650 นะครับ Gen 3 ยกเลย โอเคเลย ล้อหลังจะลอยนะครับ ปึ๊บ แล้วค่อยเอาขาตั้งข้างขึ้นนะครับ ไม่งั้นขาตั้งข้างจะขูดนะครับ ถ้าไม่เอาขาตั้งคู่ขึ้น ประมาณนี้ครับ